สวัสดีจ้าวันนี้แม่ก็จะมาทำปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะเอาปลาหมึกไปลวกก่อนนะคะปลาหมึกที่ซื้อมาวันนี้เป็นปลาหมึกสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ถุงหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่ว่าแม่ใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็พอลวกเสร็จเนี่ยแม่ก็จะเอามาพักไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาเตรียมการผัดต่อค่ะ ก็จะวันนี้จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะแล้วก็กระเทียมสับค่ะ เป็นกระเทียมจีนนะ แล้วก็ใส่หัวหอม ไม่ใช่หัวหอมสิ ต้นหอมที่เป็นหัวของต้นหอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพริกเผาของจีนค่ะ น้ำมันสูตรนี้มันจะมีกลิ่นของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่จำชื่อไม่ได้ ที่มันลิ้นชาๆน่ะ หม่าล่า เออ มันจะมีส่วนผสมของพริกหม่าล่าด้วยนะ มันจะทำให้ลิ้นชานิดนึง แล้วก็ก็จะใส่ปลาหมึกเข้าไปนะคะ ไปผัด ปลาหมึกเนี่ยเป็นปลาหมึกที่สุกแล้วนะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มไปผัดก่อนให้มีกลิ่นหอมนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยด้วยซอสจีนค่ะ วันนี้จะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ด้วยอาหารทะเลเนี่ยเขาก็จะมีความหวานของเขาเองอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ แค่นี้ก็กลมกล่อมแล้ว แล้วก็ปิดจบด้วยการใส่ผักชีนะคะ ผักชีเนี่ยแม่จะเก็บไว้ในช่องฟิตนะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากพวกผักชีต้นหอมเนี่ยแม่จะแช่ฟิตเอาไว้นะคะ แบบล้างหั่นเรียบร้อยแล้วก็แช่ฟิตไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกด้วยนะคะ ผัดให้หอม หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแม่ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย